รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงงอดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือน
พี่ที่ทำงานบอกว่าเราเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดผู้ใหญ่จะไม่ค่อยชอบ
หนูทำงานให้ออฟฟิศอยู่ ส่วนงานที่ทำให้แม่เนี่ย หนูทำให้ฟรี งานฟรีก็รอก่อนสิคะ แม่ต้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวยี่หวาแม่คิดถึงจังเลย
แม่ต้อยยังอยากให้หวากลับไปคบกับรันอยู่ไหมคะ
แม่อยากให้หวากลับไปคบกับรันสิจ้ะลูก
บอกเรามาเดี๋ยวนี้นะ ว่าอีพี่หวานี่มันเป็นใคร แฟนเก่าเธอใช่ไหม
แขวนดีๆนะ
เกส เกสเกส เกสฟังงานก่อนได้ไหม คือรันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าพี่เขาจะให้มาติดไอ้ลูกบ้านั่นน่ะ
เราไปถ่ายกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่กะจะวางแผนแต่งงานกันแล้วใช่ปะ อ๋อ ใช่ดิ บ้านหลังเนี้ยกะจะซื้ออยู่ด้วยกันแล้วนี่
ไปกันใหญ่แล้วเกส คือไอ้รูปนั้นน่ะ มันถ่ายกันเล่นๆน่ะ ตอนนั้นร้านพรีเวดดิ้งเขามาออกบูธที่ห้างอ่ะแล้วก็เรียกพวกเราไปถ่ายฟรี ส่วนในเรื่องบ้านน่ะ มันแค่คุยเรื่อยเปื่อยอะเกส ไม่ได้จริงจังอะไรอ่ะ
เธอบอกเธอไม่จริงจัง แต่อีกคนเขาจริงจังถึงขั้นซื้อบ้านจริงๆ เราเอารูปที่เธอบอกว่าถ่ายเล่นๆน่ะ มาแขวนจริงๆเลยนะ
เกส คือรันก็ไม่รู้ต้องทำไงอ่ะ รันก็ไปบังคับเขาไม่ได้ถูกไหม เขาจะทำอะไรอ่ะก็เรื่องของเขา เธอไม่ต้องคิดมากได้ไหม นะเกสนะ คือ เราเป็นแฟนเธอ อยู่กับเธอ เธอไม่ต้องเต้นตามเขาได้ไหม
เราจะไม่เต้นตามหรอกนะ ถ้าเขาไม่เอาเธอเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่อยๆอยู่แบบเนี้ย เธอรับปากเราได้ไหมล่ะ ว่าเธอจะไม่ยุ่งกับพี่เขาอีก
ได้ เรารับปาก เราจะเลิกยุ่งกับพี่เขาแล้ว
เดี๋ยวถ้าแม่เธอสั่งล่ะ เธอกล้าขัดคำสั่งไหม นั่นไง เธอก็ไม่กล้า
ไม่เกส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  เรากล้า เรากล้า
แน่ใจเหรอ
แน่ เอาเกส ไปไหนอะ
อยู่นี่แหละไม่ต้องตามมา
อ้าวน้องเกรซ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มีค่ะ หนูมีเรื่องจะคุยกับพี่ตรงๆหนูรู้นะคะ
อืม
ว่าพี่ต้องการอะไร แต่เรื่องระหว่างพี่กับรัน มันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ พี่เป็นแค่แฟนเก่า แต่หนูเป็นแฟนปัจจุบัน พี่ move on ได้แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อในตัวเองหน่อยค่ะ ว่าตัวเองสามารถหาแฟนใหม่ได้ การที่พี่มายื้อแฟนเก่าไว้อยู่แบบเนี้ย ดูไม่มีศักดิ์ศรีเอาเลยนะคะ
น้องเกรซ นี่พูดอะไรออกมาพี่ว่าน้องเกรซคิดมากไปแล้วนะ คือ พี่กับรันอะจริงๆแล้วเราก็ติดต่อคุยกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะ อีกอย่างคนเป็นเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องให้ความช่วยเหลือกันมันปกติมากเลยอะเกรซ แล้วก่อนที่พี่จะมาเป็นแฟนกับรันเนี่ย พี่ก็เป็นพี่น้องมาก่อน แล้วพอจบจากสถานะแฟนพี่ก็แค่กลับไปเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม ก็เท่านั้นเองอะ
พี่น้องกัน
อือฮึ
พี่น้องกันเขาแขวนรูปแบบนี้กันเหรอคะ
เกรซ รูปนี้มันก็สวยดีออกเอาจริงๆพี่ก็แขวนไว้เตือนความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นแฟนกับรันเขาก็เท่านั้นเองแต่จะว่าไปมันก็ตลกดีเหมือนกันเนาะคนเคยเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วก็มาเป็นแฟน จนเกือบจะได้มาเป็น สามีภรรยากัน
หนูบอกแล้วไงคะ ว่าอยากคุยตรงๆแล้วพี่มาใช้วิธีน่าเบื่อแบบเนี้ย จะเคลียร์รู้เรื่องได้ยังไงคะ
พี่ใช้วิธีน่าเบื่อเหรอเกรซคือ <laughs> เอาจริงพี่ไม่เข้าใจว่าน้องเกรซหมายถึงอะไรอะ พี่ว่าพี่ก็พูดตรงที่สุดแล้วนะว่าพี่เนี่ยคิดกับรันเขาแค่น้องชายจริงๆไม่มีอะไรเกินเลยอืม
ได้ พี่จะเอาแบบนี้ใช่ปะ
อือฮึ
งั้นถ้าหนูเห็นพี่ทำอะไรเกินพี่น้องกับรัน หนูแหกพี่นะคะ
เอาสิ เพราะว่าพี่เนี่ยบริสุทธิ์ใจอยู่แหละ
มีคนถามว่าใครเจาะผนังให้ก็ผู้ชายในรูปสิเฮ้อ ปลอมมากมีคนถามเท่ากับถามเองตอบเองสุดฤทธิ์มันโพสยั่วแกขนาดเนี้ย มันตั้งใจที่จะบอกแกชัดเลยอะฉันว่าแกต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
นี่แจม แทนที่จะแนะนำน้องดีๆกลับยุให้น้องไปมีเรื่องเป็นพี่ภาษาอะไรฮะ
พี่นัทคะ ยิ่งหนูอยู่เฉยเนี่ยมันก็ยิ่งเอาใหญ่ค่ะ แต่หนูว่า แบบที่พี่แจมพูดเนี่ยถูกนะคะ หนูควรจะตอบโต้อะไรไปบ้างไม่งั้นเนี่ยก็คงแย่อยู่แบบเนี้ยไม่หยุดสักที
แล้วแกจะตอบโต้ยังไงไหนบอกพี่สิ
หนูว่า ถ้ามันแย่หนูทางโซเชียล หนูคงต้องตอบโต้ทางโซเชียลนี่แหละค่ะ
จะทำอะไรก็ระวังเขาฟ้องด้วยละกันพรบคอมกับ PDPA โทษหนักอยู่นะเว้ย ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลกันอะก็รู้นี่ว่าเป็นไง จำได้ไหม
จ้า
อืม
ทุกคนช่วยเราดูหน่อยสิว่าการกระทำของผู้หญิงคนนี้มันหมายความว่ายังไงผู้หญิงที่กำลังเซลฟี่กับที่ใส่ชุดเจ้าสาวในรูปเป็นคนเดียวกันนะส่วนผู้ชายในรูปเนี่ยเป็นแฟนเราเองคือเขาสองคนเคยเป็นแฟนกันเคยถ่ายพรีเวดดิ้งเล่นๆด้วยกันแต่ก็เลิกกันมาสักพักแล้วแล้วตอนเนี้ยผู้ชายก็เป็นแฟนกับเราอยู่แต่วันก่อนผู้หญิงคนนี้ เรียกให้แฟนเราไปติดรูปนี้ที่ผนังห้องนอนให้ทุกคนว่ามันแปลกๆปะ ติดรูปพรีเวดดิ้งของแฟนเก่าทั้งๆที่เขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วใครคิดว่าไงมั่งช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ
หน้าด้าน ปรึกษาเท่ากับผิด ประจานเท่ากับถูกค่ะ
หมาหวงก้างชัดชัด
ไม่มีปัญญาหาผัวใหม่เหรอ ผู้ชายมีแฟนใหม่ไปแล้วอ่ะก็ต้องถอยค่ะสาว เปิดหน้ามันค่ะ จะได้ออกความเห็นถูก
เออ พี่หวาไลน์มาว่าปวดท้องเมนลุกไม่ไหวให้ซื้อยาไปให้หน่อย
สั่งไรเดอร์ ไปซื้อให้สิครับ บาย ทุกคนนางส่งข้อความแบบเนี้ยมาให้แฟนเราอีกแล้วอะแต่แฟนเราไม่เล่นด้วย ทุกคนว่าเราควรทำยังไงดีคะ
เธอ พี่เขาส่งมาอีกแล้วอะ
ทุกคนครั้งเนี้ยนางบอกให้ไปช่วยซ่อมก๊อกน้ำจ้าของพังเก่งพังวันเว้นวันแทนที่จะเรียกช่างแต่กลับเรียกแฟนเราจ้า
แม่ต้อยขา หว่าว่าหว่าชักจะทนน้องเกรซนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ
ทำไมลูกนางเกรซมันทำอะไร
ก็น้องเกรซอะสิคะ มันแคปข้อความที่หว่าคุยกับรันไปประจานในโซเชียลแล้วตอนเนี้ยคนก็มารุมด่าหว่าใหญ่เลยค่ะหาว่าหว่าหน้าด้านบ้าง หว่ารับไม่ได้อะอับอายขายขี้หน้าที่สุดเลยค่ะแม่ต้อย
แล้วรันเขาว่าไงบ้างลูกรันเข้ามาหาหนูบ้างไหม
รันจะมาหาหว่าได้ยังไงล่ะคะก็น้องเกรซอะเขาจับรันขังไว้แต่ในคอนโด ขนาดไลน์อะน้องเกรซยังเป็นคนตอบเลยนะคะ หว่าดูออกค่ะว่ายังไงรันก็ไม่ตอบหว่าแบบนั้นแน่นอนเพราะว่ามัน หยาบคายมากเลยอะค่ะแม่ต้อยขนาดหว่าปวดท้องหว่าบอกให้รันไปซื้อยาให้แม่รู้ไหมคะว่านางเกรซมันตอบหว่าว่าอะไร มันบอกหว่าว่า ก็คลานไปซื้อเองสิถ้าไม่ไหวก็ตายไปซะดูมันสิคะแม่ต้อย
ว้าย นางเด็กเปรตนี่ ยี่หวาใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้
ขอบคุณมากๆนะคะแม่ต้อย
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่เดี๋ยวรันช่วยหั่นมา
แม่คะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันไหมคะ ว่าภายใน1 นาทีเนี่ย แม่จะทำก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชามหรือว่า1 นาทีน้อยไปไหมคะหรือจะ2 นาทีดีคะ
ฉันว่าก่อนจะทำคอนเทนต์น่ะนะแกมาเคลียร์กับฉันก่อนไหม แกไปทำอะไรยี่หวาเขาฮะ
ทำไมเหรอคะ เขามาฟ้องอะไรแม่เหรอคะ
ฟ้องสิไม่ฟ้องฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะไหนจะเรื่องตอบไลน์แทนรัน แคปหน้าจอไปประจานแล้วก็ห้ามไม่ให้รันไปหาเขาอีกแกมีสิทธิ์อะไรไปทำอย่างนั้นฮะ
ก็สิทธิ์ที่หนูเป็นแฟนปัจจุบันยังไงล่ะคะ หนูต้องถามกลับมากกว่าว่าพี่หวามีสิทธิ์อะไร อ๋อ อย่าบอกนะคะ ว่าสิทธิ์แฟนเก่า แฟนเก่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นค่ะนอกจากอยู่เฉยๆ
แกนั่นแหละไม่มีสิทธิ์ คบกันได้ยังไม่ถึงปีเลย แต่กับยี่หวาเนี่ยเขาเล่นกันตั้งแต่เขาคลานกันอยู่เลย อยู่โรงเรียนประถมก็อยู่โรงเรียนเดียวกันเช้าฉันต้องฝากพ่อยี่หวาไปส่งเย็นต้องฝากเขารับกลับมา บ้านฉันกับบ้านยี่หวานี่แทบจะเป็นญาติกันอยู่แล้วนะแค่รันไปช่วยซ่อมนั่นซ่อมนี่หน่อยเนี่ย มันทำไมฮะ
แม่
แม่คะนี่แม่ยังดูไม่ออกอีกเหรอคะ พฤติกรรมพี่เขาแต่ละอย่างเนี่ยมันส่อเจตนาโคตรจะชัดเลยนะแม่ ถ้าแม่ยังดูไม่ออกแบบเนี้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
ก็ไม่ต้องพูด แล้วถ้ารันกับยี่หวาเขาจะติดต่อกันแกก็ไม่ต้องยุ่ง
หนูต้องยุ่งค่ะเพราะว่ารันเป็นแฟนหนู
รันก็ลูกกูเหมือนกันแหละ
แต่นี่มันเรื่องระหว่างแฟนค่ะแม่ไม่เกี่ยว
อีกแล้ว
เริ่มอยากพายกับหนูแล้วนะคะแม่
ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่กูไม่ใช่แม่มึง
แม่
ได้ค่ะอีต้อย
เฮ้ยเกต
อุ้ย
เกต
อีเด็กเด็ก
เฮ้ยแม่
เด็กมาดิ
ใจเย็น ใจเย็นนะครับ
ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่
เกต พอแล้วเกต
มึงเนี่ยกูรุ่นแม่มึงแล้วนะ
รุ่นแม่เรายังไงอะรุ่นแม่ยังคิดไม่ได้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแก่กะโหลกกะลาค่ะ
อีเกรดมีเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่มึงกัดลิ้นตายเพราะมีลูกอย่างมึงนี่แหละไอ้โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยความดันจะขึ้นโอ๊ยโอ๊ยตาย มองอะไรกันเล่าไปหายาดมมา จะเป็นลมอยู่แล้ว เย็นอะไรหามาเลยยาดมโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่เกส เธอไม่น่าไปพูดแบบนั้นกับแม่เราเลยอะ ถ้าเธอพูดกับแม่เราดีๆอะแม่เราคงไม่โมโหขนาดเนี้ย
แต่แม่เธอเป็นคนขึ้นอีกับเราก่อนนะ
แต่เธอก็ไม่เห็นต้องไปพูดอีกลับถูกไหม ทะเลาะกันใหญ่โตแบบเนี้ย ต่อไปมันจะมองหน้ากันไม่ติดอะดิ
ไม่ติดก็ไม่ติดไม่มองก็ไม่ต้องมอง รัน เธอไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เราก็ยังเป็นแฟนเธอเหมือนเดิม แม่ก็ยังเป็นแม่เธอเหมือนเดิม แค่อยู่คนละโลกไม่ต้องโคจรมาเจอกันอีกก็แค่นั้นแหละ หนูยอมรับค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด ว่าหนูไม่มีสัมมาคารวะ แต่หนูเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่จริงๆ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น หนูก็ไม่ได้ไปช่วยงานที่ร้านของแม่เขาอีกเลย รวมถึงแฟนหนูด้วย เขาก็ไม่ได้กลับบ้านไปเจอแม่เขาเหมือนกัน
เกรซมองอะไรอ่ะ
ก็รอดูอยู่นี่ไง ว่าเมื่อไหร่จะเลิกโกหกแล้วสารภาพความจริงกับเราว่าวันนี้เธอไปที่ไหนกับใครมา